หญ้ากินได้
อืม อร่อยค่ะ
ใครเคยกินยกมือขึ้นแสดงว่าเฒ่าแล้วแสดงว่าเฒ่าแล้ว
เคยกินไหมคะ
หญ้ากินได้เคยเห็นบ่คนทั่วไปบ่มีไผรู้นอกจากคนบ้านนอกบ้านนาเฮาบ่แม่นบ้านนอกบ้านนาซื่อๆนะต้องอายุเยอะๆต้องอายุเฒ่าๆแบบห้าสิบขึ้นห้าสิบขึ้นพุ่นล่ะเป็นพุ่มเป็นกออยู่รู้จักบ่ล่ะเบิ่งชัดๆนี่แหละหญ้ากินได้สิถอนเอาก้อนปึ๊บเพอหญ้าแฝก
หญ้าแฝกค่ะ หญ้าแฝกค่ะ ไม่แปลกที่กินได้ แต่แปลกที่คนไม่รู้
แล้วอีหล่าเคยกินบ่ล่ะ
บอ
เฮ้รุ่นนี้บ่รู้รุ่นนี้บ่รู้มันต้องรุ่นเด้อยังเสียจังเจ้าเด้อนะ <laughs> แม่นบ่ไผเคยกินยกมือขึ้น <laughs> แสดงว่าเฒ่าแล้ว
แล้วกินยังไงคะ
เดี๋ยวสิให้กินให้เบิ้งดู <laughs> แกะเลยนะครับก็แกะธรรมดานี่แหละแกะหญ้า <laughs> หญ้าแฝกนะครับแกะกินส่วนอ่อนๆของมันนั่นแหละนะครับเนี่ยก็สิประมาณนี้เดี๋ยวให้หล่าซิมให้เบิ้งเดี๋ยวสิว่าบ่เสือเอากินดู
อืม อร่อยค่ะ
มันแซ่บนะครับอันนี้แซ่บอีหลีมันสิหอมแล้วก็นั่นนั่นโอ้รสชาตินี่ถ้าผู้ใดลื้อฟื้นความหลังนี่สิรู้เลยว่าหญ้าแฝกมันแซ่บอีหลี
หอมมาก หวานนะคะ หวานมากเลย
<laughs> หวานบ่
หวานมากค่ะ
เนี่ยของแซ่บของเด็กน้อยตั้งแต่ห้าสิบหกสิบปีให้หลังนะครับ <laughs> สุดยอดยิ่งถ้ามันกำลังมานนะครับกำลังสีออกดอกมันไข่อ่องป่องอยู่นี่ดอกมันสีอ่อนแล้วก็หอมแล้วก็แซ่บมากเลยอันนี้แค่ล้ำของมันนี่ <laughs> โอ้ มันหอมนะครับ หอมแบบ แซ่บเดี๋ยวนี้หายากนะครับน้ำทงไฮทงนาวทั่วไปนี่บ่ใครเห็นดอกหญ้าแฝกทุกมือนี่เขาปลูกขายเพาะขายพุ่นเด้
เดี๋ยวนี้เป็นพืชเศรษฐกิจปลูกขายเพาะขาย และเป็นหญ้าที่กันดินสไลด์ได้ดีมาก
ที่แน่ๆผู้ใดบ่เคยกินน่ะไปลองเบิ่งรับรองว่าติดใจ